สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าบ่ได้แสดงพี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่ 15 นะคะ เราไม่ได้แสดงนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เกิดจากว่าก็เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้แสดงนะคะ คือเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจสอบเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่ให้เล่นนะคะ เพราะว่ามาตรการโควิดนะคะ ป้องกันโควิด 19 นะคะ เพราะเพิ่นคิดว่าน่ากลัวแบบว่า แบบคือยังจำนวนประชากรในวงเฮามันก็หลายอยู่นะคะจักหน่อย แต่ว่าเพิ่นก็เลยห่วงว่ากลัวติดกันอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นมาตรการของทางรัฐเพิ่นพร้อมนะคะ เป็นมาตรการทางบ้านเมืองด้วยนะคะว่าต้องห่างกันนะคะ เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้เล่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทีมงานทุกคนกำลังเก็บของนะคะ เก็บของไปแล้วนะ ดูข้างหลังทีมกล้องทีมอะไรทุกอย่างนะคะ เก็บหมดแล้วนะคะ พวกพี่จุ้นภูไทยก็เก็บหมดแล้วนะคะ แต่ว่านุชกำลังสิเข้าไปในออฟฟิศตอนนี้อยู่หน้างานนะคะ อยู่เป็นไงบิวตี้ น้องบิวตี้คือแต่ง
สวัสดีค่ะ
แดนเซอร์เราก็แต่งหน้าเสร็จหมดทุกคนแล้วนะคะ
จะสิขึ้นสุดใจ
เหลือเล่นรถนักดนตรีเพิ่งกับมีเสียงอะไรแล้วหมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าพอดีเจ้าหน้าที่เพิ่นมานะคะ เพิ่นว่าบ่ให้เล่น เพิ่นว่าซั่นก็เล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามาตรการป้องกันโควิดนะคะ ก็เลยได้ยกเลิกกลางคันนะคะ
ก็เลยได้เลื่อนเนาะ
แม่นได้เลื่อน กะบ่เฮ็ดได้พี่น้อง บอสเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ค่ะ บอสเพิ่นจะจัดอยู่ แต่ว่าขอให้อีกประมาณเว้นระยะเวลาออกไปแหน่จักหน่อยนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่านะคะ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะ แต่ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังเก็บนะคะ อาจารย์สัน เดี๋ยวสิพาไปหาข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในเพิ่นสิเป็นจั่งใด ไปหาแม่ยุ้ยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ อะไร อุ้ย ล้างหน้าแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่มาไล่อยู่
ได้หลายเลย
ได้หลาย แต่ว่าก็คือสิเป็นรอบหน้านะคะ สงสัยสิเป็นรอบหน้านะคะ จะสิเพิ่นนะคะ เพราะว่ามาลัยที่แฟนคลับฝากมาก็เยอะนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้คล้องอิหยังดอกพี่น้อง ก็เลยว่าสิคล้องเป็นรอบหน้าที่บอสจัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวสิพาขยังเข้าไปในออฟฟิศนะ เป็นได้พ่อ น้องกี้ไห้ ได้ยินข่าวว่าน้องกี้ไห้แม่นบ่
ไห้หน่อย เพิ่นบ่ซ้อมตั้งใจมา
คือความแม่น
ตั้งใจไว้
ความเป็นเด็กน้อยนะพี่น้อง คือความไร้เดียงสาของเด็กนะคะ คือได้ยินว่าเจ้าของสิได้แสดงออกอีหยังจังซี่เนาะ แล้วพอมาถูกชะงักแบบว่าเพิ่น เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ป้องกันว่าบ่ให้เล่นเพราะป้องกันโควิดเนาะค่ะ ก็เลยได้หยุดนะคะ
ตามระเบียบสังคม
แต่ว่าเฮาอะผู้ใหญ่คือแบบว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮายังยอมรับได้ยังอันนี้ได้เนาะ แต่ว่าเด็กๆเขา เขาจะละพี่น้อง
ไปเปิดห้องกันแล้วเมื่อกี้นี่ ไปเปิดข้าวเจห้องกันแล้วจะท่องให้
เห็นบ่ ตอนเด็กหน่อยเขายังมีความที่แบบว่ายังอ่อนไหว นะคะ คือยังรับไม่ได้ก็เลยร้องไห้น้องกี้ก็ไห้นะคะกับเด็กๆก็เลยว่า
ฝากช่องเด้อฝากช่องนะครับ
เว้ามาพอมาเว้าฝากช่องหยังเกาะ
ต้อมน้อยร้อยล้านพี่น้องต้อมน้อยร้อยล้านพี่น้องเด้อ
ฝากกด Subscribe ป้าป๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปข้างในออฟฟิศนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องกี้ร้องเพลงกันนะคะเพิ่นให้ร้องเพลงด้วยยังเศร้าให้นี่
แม่นลองจบแล้วเมื่อกี้สองเพลงแล้ว
โอเค เดี๋ยวสิพาเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ข้างในมา ลูกกระยางลงมาพร้อมแม่แอนว่าหัน
ผู้ที่เป็นบ่เป็นหยัง
มาไล่หลายๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกสิ
ผู้ที่ต้องเป็นนะ
แบ่งให้ทีมงานคือแบบว่าเอาให้น้องๆเขาเลยไม่ได้คล้องหน้าเวทีนะคะ อันนี้
นี่ค่ะ
คุณแม่มาดามจูนนะคะเพิ่งก็แต่งผมแต่งให้แล้วเพื่อแล้วพี่น้องเมืองแน่ที่ละ
บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารอบหน้าเราก็ทำเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะเพราะว่าบอสเราจะเลื่อนออกไปเลื่อนระยะเวลาออกไปนะคะ
แม่นค่ะ เราบ่ได้ ถึงเรา สิแต่ทีมงานเขาทุ่มอีหลีงานนี้
คือทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วอ่ะเอาเนาะแม่เนาะแต่ไม่เป็นไรคือเข้าใจสถานการณ์เนาะแม่เนาะ
แต่ ก็บ่เป็นหยังแต่ก็สิ แม่นค่ะ
โอเค
ไปลูกอีสานมาหน้าของจริงไปหูโลกเย็นก็เป็นหูจักความ ไปโลกเย็นก็เป็นหูหัว ไปว่าเธอ แล้วไปก็เป็น เมื่อเมื่อที่ช้าที่หน้านอนเว้นผู้ตื่นเต้นได้ออกไปหาแนวกิน ทางการกันไว้บ่มีคนผิดก็ออกหากินนักกดดันมา บอกมา อีกกี่ทางมา บอกว่า ผู้นำผู้แย่แต่งแต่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 ผู้อนุญาแต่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 ผู้อนุญา ผู้แย่ผู้บอกใจ นั่นป่วยฮิปโปโอ โอ โอโอโอ ฮิปโปโอ โอ โอ โอฮิปโป ควายไปบอกนายควายฮิปโป ควายฮิปโป ควายบอกเลย
แดนเซอร์ทุกคนกำลังเอามาลัยออนไลน์นะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เล่น อันนี้แม่แอนนะคะ คือแม่แอนรับทำมาลัยออนไลน์นะคะเพิ่นเอาให้เด็กๆไว้แล้วนะคะ เอาให้เด็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้นะคะ แม่แอนก็เลยบอกว่าเอาให้เลยก็ได้นะคะ
เอาอย่างนี้ผมว่า นะ
ส่วนบอสเพิ่นกำลังสิไปถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปแถลงการณ์นะคะ อุ้ยตัวนี้อยู่ในเพชรเนาะจะเห็นว่า เนาะ
พี่นุชเห็นเคส
บ่
เคสนี่
ตอนแรกนึกว่าเว้าเล่นแหม
จะเครียดไทย
แต่งเฮ็ดหยังว่าซั่นตอบมาก็เลยว่าห่วย ก็แต่งแล้วเนาะก็ว่าอั่นเจ้ยบัดห่าจั่งใดเพิ่นประกาศ ยืนอึ้งอยู่บ่มีคำสิเว้า
จะว่าเป็นหยังก็เฮาทำตามมาตรการบ้านเมืองเฮาเนาะ
แม่น
ป้องกันโควิดเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็เป็นเจ้าหน้าที่คือความหมายเพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นนั่นล่ะ
ถือว่า แม่นค่ะ เราก็ปฏิบัติตามเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ปูสามติล่ะ
ค่ะตอนนี้แม่แอนกับมาดามจูนเพิ่นก็ให้มาไล่เด็กๆไปแล้วเพราะว่า เด็กๆก็ต้องกินต้องใช้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ไปไหนย่า
เพิ่นจะออกโอเคนะคะตอนนี้แม่ยุ้ยแล้วก็ ถ้าบอกกับบอสคุยธุระกับบอสก่อนนะคะเนาะแม่ยืนยันหน่อยว่าเราจะมีกลุ่มปิดอีกรอบหน้า
มีคือไม่ใช่ว่าเรายกเลิกเราเลื่อนออกไปตาม มาตรการนะคะ
ตามมาตรการ
ก็รายได้วันไหนเราก็ทำวันนั้นนะคะพี่น้อง
แบบว่าซาลงต้องกระจายขึ้นคือเก่า ผู้ใดซื้อบัตรกำลังซื้อบัตรนี่ก็ยังซื้อได้คือเก่านะคะพี่น้องก็ทยอยทยอยมาซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวบอสจะแจ้งมืออีกครั้งหนึ่งว่าสิจัดขึ้นอีกมื้อใดตอนนี้ทีมเฮากับทีมคอสตูมแล้วก็ ทุกคนก็กำลังเก็บของนะคะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เอาเขากระทายกันอยู่นั่นเดียวว่าหันโอ้ย
หน้าบ่ล้าง
ไออันนั้นไอเพชรเราลืมแล้วเราเริ่มเฒ่าหรือเปล่า
เมื่อกี้เราเปลี่ยนชุดแบบ
เอาหนูคุยแล้วกับซูนี่แมนเมื่อกี้นี่ลงได้เลยเนาะ
ชุดนี้แล้ว ชุดหลายอยากคืน
ขึ้นละ อย่าคืนก็ต้องรอรอบหน้านะจ๊ะ
รอนะคะรอ
รอบหน้า
รอ
รออยู่แล้วล่ะ
แมนค่ะเพราะว่าทุกคนก็กำลังเก็บของอันนี้บอลกำลังไป คุยกับเครื่องเสียงนะคะ
กำลังออกไปคุยกันธุระกันข้างนอก
เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะแมนคุยธุระกัน ไม่หยุดกันสิคุยธุระนะคะออกไปข้างนอก
โอเคค่ะ
นี่จะ ฝากให้พี่น้องให้กำลังแรงใจที่แม่นเฮาทุกคนพร้อมนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าเฮาสิบ่จัดอีกรับรองว่ารอบหน้ามีแน่นอนนะคะทุกคนในทีมงานต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วนะคะบอลแล้วผ้าเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วค่ะพี่น้องทุกคนสู้สู้อยู่แล้วสู้ไหมแม่สู้สู้
สู้ๆค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สู้อยู่แล้วนะคะโอเค ขอบคุณและสวัสดีค่ะค่ะ